งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูปริญญา ลาภจิตร เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกดนตรี จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2526 จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2550 ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ โรงเรียนโคราชพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลครูดีศรีโคราช จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต 1 ปีพุทธศักราช 2555 คติประจำใจในการทำงาน ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด คุณครูธนายศ ฤทธิ์เฉลิม เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 จากโรงเรียนเทศบาลวัดแม่นางปลื้ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2510 ถึงปีพุทธศักราช 2513 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 จากโรงเรียนประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2514 ถึงปีพุทธศักราช 2516 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 จากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2517 ถึงปีพุทธศักราช 2521 จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาดนตรีศึกษา จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2522 ถึงปีพุทธศักราช 2524 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาดนตรีศึกษา จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2530 จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2550 ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ในตำแหน่งครู 2 ณ โรงเรียนโคราชพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เป็นผู้ก่อตั้งวงโยธวาทิตของโรงเรียนโคราชพิทยาคม และนำนักเรียนเข้าร่วมกับวงของจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีสากล เป็นผู้เรียบเรียงเพลงมาร์ชโคราชพิทยาคมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เป็นวิทยากรระดับจังหวัดเกี่ยวกับระบบ Student Time Program ที่ใช้ในการเช็คชื่อนักเรียน สร้างโปรแกรมสแกนบัตรนักเรียน และนำเสนอบทเรียนออนไลน์เรื่องการไทเทรดที่มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2549 คติประจำใจในการทำงาน จงทำดี แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน คุณครูสาครธรรมาภิมุข เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ ช่างโลหะ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2526 จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2548 ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2523 ในตำแหน่งครูสอง ณ โรงเรียนโคราชพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับรางวัลชมเชย สื่อการสอนเพื่อการอนุรักษ์ จากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2540 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านครูผู้สอนโครงการสายใยครูและศิษย์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2546 ได้รับรางวัล100,000ครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช 2558 คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดี เพื่อความภาคภูมิใจในวันพรุ่งนี้ คุณครูเบญจาง แก้วอรสาร เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบุญวัฒนา ปีพุทธศักราช 2520 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2524 ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ โรงเรียนกระสังพิทยาคม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ย้ายมาปฏิบัติราชการ ณ โรงเรียนโคราชพิทยาคม ในปีพุทธศักราช 2531 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับรางวัลครูดีศรีโคราช จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 31 ปีพุทธศักราช 2550 ได้รับรางวัล100,000ครูดี จากคุรุสภา ปีพุทธศักราช 2558 คติประจำใจในการทำงาน ต้องมุ่งมั่น และรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย นายฉลวย กวดนอก เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนอุทัยทอง อำเภอแก้งสนามนาง ปีพุทธศักราช 2516 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ปีพุทธศักราช 2519 ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลาง ณ โรงเรียนโคราชพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลาง ระดับช.3 รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นปีที่ 5 เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2540 คติประจำใจในการทำงาน ลงมือทำ ต้องทำ ทำให้สำเร็จ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวัน